ครับผม สวัสดี FC แฟนช่องมหาเฮงม่วนชื่นพี่น้องเนาะเอามื้อนี้ พาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังเนาะ ต่องวด ของปู่ฤาษีวังจอกหลอกเด้อพี่น้องเด้อเนาะ งวดที่ผ่านมาก็หลุดอีกแล้วพี่น้องเนาะก็ถือว่าหลุดแล้วแหละเพราะว่าปู่ก็เว้าอยู่ว่าเลขตัวเก่ามันสิขึ้นมา แต่บ่รู้ว่าสิเป็นตัวเก่าตัวใด เนาะพอแท้ๆเป็นตัวเก่า27พี่น้อง72เนาะแต่ว่าปู่ก็ให้78ไว้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันขึ้นบน เกือบเป็นแตกคือกันละพี่น้องเนาะ เอาวันนี้ มาติดตามรับชมรับฟังต่องวดเลยพี่น้องเนาะวันนี้วันพระด้วย สิเป็นตัวใดอย่าพลาดครับผม ไปติดตามรับชมรับฟัง แนวทางปู่ฤาษีวังจอกหลอกร่วมกันครับอย่าพลาดนะพี่น้องเด้อ
โธพุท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 โธ กูว่า อยากเข้ามาที่ทุกมาที่มาจะมาโอ้จะพูดว่า จะเอาโอ้ที่ที่ตะคงมาจะหัวที่เนี่ยนะมา โอ้มาจะกะพูดถึงมา โอ้พื้นตะกะโอ้โอ้โอ้มุกว่ามาที่เกตกันมา ยะโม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 โอ้เจอมายะโมยะโมยะโมโอ้ช่วยได้ยะโมยะโมที่กันมา ยะเกตกันนะกูเนาะตะกะมา ยะบัวเธอเจ้าก็ต้องเนี่ยเจ้ากันบ้าสุนที่ อายุกันไหนกินคุณแค่พูด เอ้ยช่าง
โอ้ เอา ม่วนๆนะปู่เด้อ ปู่หยังเนาะบาดนี้สิส่งคุยกันโดนแท้เนาะ
ปู่ยังปู่ฤาษีไปทาเพิ่นมา
คุยกับไผเนาะบาดนี้เนาะ
คุยกับใคร
เอา อย่าให้ เว้ยเดือดร้อนนี่ละ
โสโสตังโสตังยังยังยังโสตังโสเกโสโออาสากาสาโกกาสาอะอะโอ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 อากะสะโออากะสะโออากะสะยะยะสะอะโอเอสวาโซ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  สุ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 สวะอิอิอินะโมนะโมนะโมโอม
ปู่ฤาษีบ่ปู่
อ๋อโอ้สีมาโอ้ยตาไฟบ่เนาะ
โอ้ อืม
ว้าย
ปุกแกปุกแก
ปู
โอ้พ่อแก่ ว้าย ไปใส่เนาะเพิ่นให้ไว้เพิ่นสิบ่มาเนาะบาดนี้เพิ่นให้78ไว้ว่าหั่นแหม
เจ็ดแปดไหนแม่ปูลืมเลขสอง
สิให้บ่ครบเท่านี้อย่างนี้
ถ่ายมาบ่ครบ
เออ มันบ่ครบเด้
เออ
ได้สองตัวซื้อบ่ได้เงิน
มาอยู่ทางหน้าเขาพุ่นน่ะ
78บ่ครบเด้
เออ
ลืม
บ่ครบ
ถ้า
สอง
3 เด้
อยู่ท่าจังจะได้ดิคันเป็นจังซั่น
เดือดร้อนมาขอใหม่แล้ว
เออปู่เอ้ย
เราบอกว่าพระหน้าเราไป
หึ
เมืองนั่นอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้
อันใดก็ปู
เราไปเมืองบดอยู่
แล้วปู่ฤาษีตาไฟไปอยู่
โอ้
โอ้ปู่
เราไปเมือง เคยได้ยินไหม เมืองบังบด
อืม โอ้ยอินตนิทานนะปู่
อยู่
แต่ผู้เฒ่าเขาเจ้าว่าเคยเห็นดอก
เมืองบางบดติปู
อืม แต่เขาเจ้าเว้า
เราไปเมืองบังบดอยู่
โอ้พอได้ให้ปู่
มาแทนเนอะ
พอแก่มาแทนเนี่ย
รอวันพระหน้านั่นแหละเราจะกลับมา
อืม อืม
ปู่ฤาษีตาไฟสิมาพระนาบ่ปู่
พระหน้า
อืม
เพิ่นไปหาสามตัวเข่งๆบ่
ว่า ไม่แล้ว
เพิ่นสิเอาสามตัวแตกเพิ่นว่า
ก็สิขอปู่นี่แหล้วซะ
แล้ว
ผู้อยู่นี่ล่ะเนาะ
ผู้อยู่ให้ลูกให้หลาน
อ่า มันสิแม่นกว่ากันอยู่บ่ฮะ เพิ่นให้สองตัว บ่พอครบสามก็เลยบ่ออกซ้ำปู่ เลยบ่ได้เฮซ้ำ
ต้องถามเราดูแล้ว
อืม
มาปู่ว่าอยาก
ยังไงปู่ สิเขียนเอาเองเลยบ่ขั้นเขียวแล้วบัด
เขียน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 
หุนหวย
เขียนเลยเขียนเลยเขียนเขียน
ฮะเขียนแล้วบ่ปู่
หืม
เดี๋ยวสิเขียนแล้วปู่เอ้ยกระดาษปากกาก่อนเขียนวางได้ล่ะปู่
เขียนเลยนะ
เอาตรงๆนะปู่เด้อเข่งๆเลย
อืม
นี่นะ
เด้อ
นี่นะ
หืออิหยังอะปู่คือปีนกลับจังซั่น
อืม
โอ้สี่
โอ้ สี่
สี่มาก่อน เอาสี่ ตรงกลางๆแล้วปู่เนาะ
แล้วเราไปนะ
เอาสี่ได้เนี่ย
แล้วปู่
สี่อะไรปู่ตัวเดียว
อืม
เลขศูนย์สองตัวติดกันนี่จะเป็นยังไงนี่บัด
หึ
หืม
เลขศูนย์สองตัวมันติดกันเนี่ย
ติดเทิงหรือติดทางใต้
ติดทางใต้
แปดปะปู
นั่นน่ะ
เอาสี่แปดเท่านั้นแล้ว
แปดอยู่ทางหลังบ่ปู่ เลขศูนย์ติดกันสองตัว
อืม
จังสี่บ่ปูเอานี่
อืม
อืม
เนี่ย นี่บ่ปู
อืม
เคยเข้าโรงเรียนกระดานตะกอนบอกเขียนเลขศูนย์สองตัวติดกันต่อท้าย
อืม โอ
อย่าต่อข้าง
้ ถือว่าสิง่ายก็กัน
อืม
ถ้าว่าเลขศูนย์สองตัวต่อกันนี่
อืม
อืมเอาตามนั้นล่ะปู่ลูกหลานเข้าใจอยู่ดอก
อืม
อืม
48อยู่ทั้งเทิงทั้งใต้ล่ะปูนี่
หืม
อืม
อยู่ต่อกันนั่นน่ะ
ตัวอยู่แล้วมันอยู่ทั้งเทิงอยู่ทั้งใต้
นี่ สี่แล้วก็แปด
อ่า เอา
อีหยังอีกละปู่บัดนี้
บ่ได้ฮอดสามตัวบ่ปู่หรือว่าเอา
หืม
สองตัวล่างบ่เขาเจ้าเอิ้นสองตัวล่างบ่นี่
สี่แล้วก็แปด
อืม อืม เอา อย่าเฮ็ดคือว่าหันเด้ปู่
หืม
8กับ7 7กับ8นั่นน่ะเอาสองมาพาเครื่องเด้ว่าหัน
อืม
อยู่ร่วมกันจังสี่บ่ปู
อันนี้อยู่นำกันคู่กัน
อืม อืม
ปู่เบิ่งให้มันคักๆเด้อ
โอ้แสดงว่าเขาสิเป็นสองตัวล่างฮอดแล้วปู่ให้มานี่
จะเขาเหรอ
โอ
ไปมาก็เขาบอกเอาเนี่ยไปว่างั้น
้
โอ้เขาเอานี่ให้มา
โอ้
อืม
โอ้เอาซ้ำนี่ซะก่อนบ่
อืม
โอ้48
ตัวเขาเจ้าเสียวออกบ่ล่ะปู่
อืม
เขาเจ้าเสียวออกบ่ล่ะวันที่1นี่
เพิ่น อืม
เขาเจ้าจะเอา
ก็ไปขอเขาเนี่ยไปขอเขามาเขาบอกเอาเนี่ยไปโลด
เออหั่นล่ะบัดตัวเขาเจ้าเสียวออกนำบ่ล่ะ
โอ้
อืม
เขาเจ้าสิออกเป็นรางวัลที่หนึ่งบ่
อืม มันตัวเพิ่นสิหมุนบ่เพิ่นสิหมุนตัวหมุนทดลองบ่ทดลองออกก็มีเด้ปู่
เออ
ไปพ้อเขาเจ้าทดลองออกบ่ได้เด้
มีหลายอย่าง เออ
มันเป็นออกของแท้เด้น่ะตัวทดลอง
จังเหลือเขาเอาเนี่ยให้มาเนาะ
โอ้
เดี๋ยวต้องรออีกสัก3 มื้อ3 เวน
อืม
ปู่จะไปทวงถามเบิ่งวันนี้มันเป็นตัวหลอกบ่มันมีอยู่ที่ตัวหลอก
หวายเขาเจ้าหมุนทดลองออกเนาะได้ยินว่าซั่นนี่ ทดลองออกก็มี
นี่ล่ะลูกหลานเสียเงินนี่ปู่เป็นจังซี่
อืม อ่า ปู่ไปพ้อเขาเจ้ากำลังหมุนล่องออกเบิ่งกันโอ้ยมาผิดตัวเลยออกของแท้บ่ได้ว่าตัวนี้เด้
เอาตัวที่เขาเจ้าออกว่ารางวัลที่หนึ่งหมดเด้อปู่มันจังสิถูก
อืม
นั่น
หึ
หึ
เป็นไงล่ะปู
เออ
มันว่าแม่นอยู่หรอกกูนะ
ติ
แม่นอยู่
อื
เอาพี่น้องแม่นอยู่
ม
เออ
เอา แม่นก็สิแม่นล่ะปู่เอ้ย
แต่ถ้าอยากได้ก็เอาตัวนี้ใส่บัน
ฮะ
วงกลมรอบๆเลยบ่ปู
เออวงกลมใส่ไปโลด
อ้อมอ้อม4กับ8นี่บ่ปู
ล้อมไปหมดทั้งสี่ทั้งแปด
ล้อมไว้เบิดเอาล้อม
อืม เอาคันจะได้สามตัวเอาวงกลมมาใส่ปูวางสละ
อืม อืม
เอาชัดๆเลยเด้อ
อืม
อืม
บ่ชัดเด้นี่
บ่ชัดเลยปากกาก็บ่ออกปูเอ้ย
อ่า จะว่าบ่เห็นนี่พี่น้อง
กาก็พอปากกา
อืม
อืม
เขียนไปนำเสียไปนำปู่
อืม
เพื่อสิฮอด
เอาคันอยากได้สามตัวด้วยพี่น้องเด้อ
อืม
เอากลมๆใส่
งามๆเลยมื้อนี้ปู่
สิใส่หน้าใส่หลังใส่กลาง
อืม
ก็แต่สิแล้วแต่สิใส่เด้อบาดนี้
อืม
ถ้าสิครบสามเนาะ โอ้โอ้แสดงว่าได้สามตัวได้ตัวนี้
อืม
อืม อืม ปู่ก็สิบ่คักคือกันบ่ปู่ฤาษีก็ได้เนาะพ่อแก่ก็ได้
อืม
ก็ว่าผู้หนึงคือ
เขาว่าแม่นแล้วว่างั้น
แม่นแล้ว
ของแท้นะว่างั้น
โอ้บ่แม่นทดลองออก
บ่ อืม
โอ้ของแท้อยู่
อืม
อย่าให้เขาเจ้าเปลี่ยนเด้อปู่
เออ
ปู่ไปดึงไปจ้องไว้โลดเด้อตัวนี้น่ะ
อืม
อืมเดี๋ยว
ไปจับไว้โลดฮอดมื้อวันที่1
นั่นน่ะใกล้ๆเดี๋ยวปู่จะบอกว่ามันจะอยู่บ่อยู่
อืมว่าต้องให้อยู่แล้วปู่เอ้ย
ปู่ก็ไปจับลูกไว้
แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ว่าอยู่แล้วนี่เดี๋ยวนี้
โอ้เพิ่นว่าอยู่แล้ว
อืม
อยู่แล้ว
อยู่อีกติ่ง
อยากให้อยู่แล้วเพราะว่า
อืม
ไปซื้อมาแล้วเขาเจ้าบ่ให้คืนนี่
อืม
ลอตเตอรี่เขาเจ้าบ่ให้คืนนี่ปู่
อืม
เอาอยู่ก็อยู่หั่นล่ะปู่ไปเต็งไว้คักๆย้ายเขาเจ้า พลิกล็อกไปทางใหม่
อืม
อย่าให้เขาเจ้าเอาลูกอื่นมาเปลี่ยนเด้อปู่
อืม
มันเป็นลูกกลมๆเด้
พืชมาขอได้หลายกว่าเขาจะเปลี่ยนให้เขาเจ้าบ่ได้ได้ดิ อืม
เมื่อเลขออกปู่ก็ไปอยู่นั่นโลดเด้อเมื่อเขาเจ้าหมุน
อืม
อืมอืม
เออปู่ก็ไปจับลูกอันนี้ไว้โลด
อืม ล็อกไว้เลยนะปู่เด้อ
เออ
ล็อกเลยสุดนี่คือล็อกเลย
เขาเจ้า
เดี๋ยวเนอะเอา เดี๋ยวบอกผู้ใด รอเดือนเก้าแล้วปู่จะเอามาไว้เลยบัดนี้บ่ต้องเที่ยวไป
ยังล่ะปู่
ให้เข้าไปถึงเดือนเก้าก่อนให้ไปทำสังฆกรรมกันก่อน
เออ ปู่จังสิเอามา
มัน
อืม
ไว้บ่
มันยังบ่ได้เข้าไปทำสังฆกรรมใหญ่
อืม
ไปบวชองค์ศีลองค์ธรรมก่อนเนอะในป่า หิมพานต์
โอ้คือเป็นจะไปไกลเด้อเนาะปู่บัดนี้
บัดนี้ก็จะ เอามาไว้เลยทีนี้
โอ้สามารถไว้เลยเท่เดียวเลย
ทีเดียวเลยบัด
บ่ต้องไปดู
บ่
อืม
แต่รอให้ถึงเดือนเก้าก่อน
อืม
ใกล้ละใกล้จอมือละ
อืม เอาก็ให้ห้องของก่อนแล้วปู่เนาะตอนใดก็สิฮอดก็ได้
นั่นแล้วช่วยสิฮอดเดือนเก้าปู่ก็ให้ไปเรื่อยๆให้มันถูกตัว
น่ะ อืม อืม ก็ยังบ่ได้สามตัวก็เอาสองตัว
เออเอาสองตัวก็ได้
อืม คือสามตัวว่าหั่นก็บ่ไหวเด้ปู่ให้มาบ่ครบ อืม
นั่นน่ะ เดี๋ยวกดทางถามเราดูก่อน
เอาครับผม
เอา
เอาตามนั่นแหละ
ขอให้ ลูกหลานทุกผู้ทุกคน จงมีความสุขความเจริญ ผู้มาถึงก็ดีผู้ยังไม่ได้มาก็ดี ผู้กำลังจะมาก็ดี ก็ขอให้มีแต่ บริสุทธิ์ชอบธรรม อยู่ตามศีล กินตามธรรม สร้างด้วยปุญญาธิการบารมีของไผของมัน ผู้มีฌานมีญาณมากก็ทำมาก ทำไว้สร้างไว้ทำเสื้อมือนี่ อย่ารอมืออื่น ขอให้ หลับตาลงไปให้มันเป็นป่าอยู่ในจิตในใจเจ้าของ ให้เป็นธรรมอยู่ในจิตในดวงใจของเจ้าของ ยังไงก็มั่นไว้
อืม
มันกับมั่นไว้
มันคล่องไปเนาะปู่ อ้าวเฮงๆพี่น้อง
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏ ทันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธ
สาธุสาธุชุดนี้ของแท้พี่น้อง
ุ ค่ะ
ออกจาก
ไม่ได้ดิ
วังจอกหลอกได้พี่น้องเด้อ
อืม
งวดนี้ละงวดล่าสุดวันที่ 1เนาะ
ค่ะ
ขอให้มี
ไหนมาซ้ำนี่แหละพี่น้องแต่ว่ามหาเฮงว่าเมืองไปเมืองมามันก็ตัวเดียวกัน
เอาตัวเดียวกันแล้ว
ตอนแรกให้เขียนจังซี่ก็ตีบ่ออกเนาะมหาเฮงเนาะ
งงอยู่แล้วพี่น้อง
อืม นี่ มาได้แท้คือเมื่อกี้แหละว่าตัวเก่าตัวเก่าก็บ่ได้เขียนไว้แล้วตัวเก่าก็ได้
อันนี้ก็เอามากระจัดเด้อพี่น้องเด้อ
เอา แม่นแม่นแม่น
เนาะไปหาหยิบจับเลย 8008จับไปพร้อมเลยเรียบร้อยเลย
ค่ะ ปู่ก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
บ่ต้องมักคันนึง
แจ้งอยู่บลาแดดก็บ่แดดกำลังคึ้มอึมคึ้ม
เอาพอกำลังสิตกพี่น้องบรรยากาศอยู่ว่างจอกหลอก
ฝนกับบรรยากาศดี เนาะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้
ค่ะ
อเนาะ คนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แก่ห้างช่องพี่น้องเนาะ
อ่า
ให้ไว้เนาะทางช่องจะหาแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
ถูกผิดจะว่ากัน
อ่า
เนาะ
ปู่ก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้น
ให้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
ค่ะ
เนาะพี่น้องเด้อ
คือบ่แน่นี่อาจจะมาสามตัวตรงก็ไม่แน่
แอดมินบ่รู้เด้อคัน
เพราะบางจอกหลอกก็แตกสามตัวมาแล้วสานันไปแล้วเนาะมาเฮงเนาะ
โอ้ยดังมาแล้วพี่น้องเนาะ
ค่ะ หน้าฝนจังซี่ล่ะหรือจังใด
ก็บ่รู้ว่ามันสิออกคือกันอัน 3 ตัวนั่นก็ได้
โอ้โห เออ
เนาะแต่ว่ามันก็เป็นไปได้
เป็นไปได้
เนาะ
ค่ะ
ก็
เลขยังบ่งามจ้อยนะออก
ครับผม
อ่า
นี่แหละ
พิจารณาดู
872 กูให้78 87
ค่ะ อืม อืม
จังซั่นแหละพี่น้องเนาะ
ค่ะ
คันแม่นอันสายวิ่งวิ่งเข้าทั้งศูนย์ ทั้งอันนั้นด้วยน่ะ
อืม
เนาะ งวดว่าหันน่ะ เอางวดนี้ละพี่น้อง
เอามาดีเลย
เอางวดนี้ละงวดนี้ละ
อ่า
คือจะครบเดี๋ยวเตี้ยบาทนี่ <laughs> ว่าการปูให้บ่ครบ เนาะเอาแคปหน้าจอด่วนเลยพี่น้องเด้อ
รอบนี้แปลไว้พร้อมเนาะ
เออ
ไปพร้อมง่ายๆเลยไปเห็นเขียนออกมาง่ายเลย
เออ
เนาะ เอาตามนั้นละพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ขอให้มีโชคมีหมานำกันครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ